สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่านะคะ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดใหญ่ๆกดเยอะๆค่ะ หลังจากที่มีข่าว จากไลฟ์ของสาวิตรีซึ่งขึ้นหัวข้อว่าฝันร้าย มันเป็นอะไรที่ฉันต้องย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งในความฝันของเถิกศรีค่ะ ไปฟังกันชัดๆนะคะ
แล้วก็มีผู้หญิงคนนั้นนะยืนอยู่ข้างบนเพื่อนเลย ก็เดินเหมือนกับชมนู่นชมนี่ไป จนเอ่อ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเดินมาเที่ยวนานแล้ว เราเดินมาเที่ยวนานแล้วนะอืมมันต้องต้องกลับบ้านแล้วอะไรประมาณนี้ต้องกลับบ้านแล้ว ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็เลยบอกวันนี้เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะอะไรประมาณนี้ก็บอกคนในฝันนั่นแหละว่าจะกลับบ้านแล้วนะทีเนี้ยผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่า เออไม่ได้กลับนะ ไม่ได้กลับนะ คือมันหมดเวลาแล้ว มันหมดเวลาแล้วคือไม่ได้กลับเขาบอกแบบเนี้ย แล้วบอกว่าทำไมถึงไม่ได้กลับ ก็คือเรามาเรามาเที่ยวเรามาอะไรมามาแบบ มานี่เฉยๆทำไมถึงจะไม่ได้กลับ เขาก็ไม่ได้บอกอะไรเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเขาก็บอก ก็คือไม่ได้กลับนะก็คือแบบ ต้องไปเลย ต้องเดินหน้าไปเลย ต้องเดินไปข้างหน้าเลยเขาบอกแบบนี้ เราก็เลยรู้สึกว่า เราจะตายแล้วเหรอ เราจะตายเหรอเขาไม่ให้เรากลับบ้านหรืออะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยเหมือนกับว่าสื่อสารกับเขา ทีเนี้ยเขาก็ประมาณมาตอบเราว่าตอบเรามาประมาณว่าใช่นั่นแหละความหมายคือเขาตอบใน ในความฝันเราน่ะ แต่เขาไม่ได้พูดนะแต่ว่าเหมือนกับเราสื่อสารกันแล้วรู้เรื่องว่าเขาตอบประมาณว่านั่นแหละคือคุณต้องไปแล้วคุณกลับไม่ได้ อะไรประมาณนี้ทีเนี้ยป้าก็เลยบอกก็เลยบอกกับเขาว่า จะไปได้ยังไงจะไปได้ยังไงยังไม่ยังไม่ได้บอกคนที่บ้านเลยยังไม่ได้บอกอะไรคนที่บ้านเลยเขาบอกแบบเนี้ย แล้ว แล้วเขาไม่รู้เขาจะทำยังไงเขาจะเป็นห่วงป้าบอกก็คือยังไม่ได้บอกเขาเลย ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่า เขาก็ยืนคิดอยู่นิดนึง แล้วเขาก็บอกว่า ยังมีเวลาอยู่ ยังมีเวลา ก็คือ เขามีเวลาให้คือภายในที่เราเราจะไปเนี่ยเราเราเราจะต้องไปตามเวลาเขาเนี่ยคือตีห้าถึงหกโมงเช้า คือในในความฝันเนี่ยมันหมายความว่าถ้าเราตายอ่ะเราก็คือตาย ในเวลา ไม่เกินหกโมงเช้า ในระหว่างเนี่ยตีห้าถึงหกโมงเช้าเรามีเวลาอยู่แค่หนึ่งชั่วโมง ที่จะ กลับมา ที่จะกลับมา ทีเนี้ย เขาก็บอกว่า เราจะมาหรือเปล่าอ่ะมีเวลาแค่นี้นะมันน้อยเขาบอกแบบนี้ป้าก็เลยว่า มันน้อยก็มา ก็พยักหน้าเขาบอกว่าต้องกลับไปบอกคนที่บ้านก่อน เขาก็บอกว่าก็ได้ เออแล้วป้าก็คือพอเสร็จแล้วป้าก็คือเดินเลยเดินออกมา เดินออกมาปั๊บแล้วก็มันเหมือนกับว่า ไปโผล่ที่บ้านยายป้าที่ที่เลิงนกทา คือฝันแบบนี้เลยทุกคนฝันแบบนี้เลยแล้วก็ ปุ๊บแล้วก็ออกมาก้าวออกมาแล้วก็แบบเหมือนว่าหลุดออกมาแล้วก็เป็นบ้านบ้านยายป้าบ้านไม้ที่ที่ที่เรนุทา นะแล้วก็ ป้าก็เอ๊ะคุ้นๆจังบ้านอันนี้เหมือนบ้านยายเสร็จแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรก็คือเดินออกมาแล้วก็วืบเลย วืบไปแล้วก็ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาตีสาม ตื่นขึ้นมาตีสามคือในฝันเนี่ยมัน มันไม่ใช่ฝันหลงเหลงมันไม่ใช่ฝันสเปะสปะมันไม่ได้ฝันแบบในความรู้สึกของเราคือมันฝันแบบ
ค่ะ ฟังโดยรวมแล้วเนี่ย เถิกสีฝันประมาณตอนตีสาม เขายิ่งพูดว่าฝันใกล้รุ่งมันจะยิ่งเป็นความจริงนะคะ สิ่งที่เธอฝันเนี่ยมันก็จะสรุปง่ายๆก็คือว่าเหมือนเธอ กำลังไป จุดที่ข้ามผ่านพรมแดน แต่ไม่ใช่พรมแดนประเทศ แต่เป็นพรมแดนระหว่างโลกมนุษย์กับยมโลก นะคะ คือความเป็นกับความตายนั่นเอง เธอบอกเธอไปถึงแล้วเนี่ย เธอ เริ่มเข้าใจ แล้วเธอก็บอกว่า เอ่อ เธอจะกลับละ คนที่คุมก็บอกว่ากลับไม่ได้หรอก ต้องไปข้างหน้าเท่านั้น มันหมดเวลาของเธอแล้ว เถิกซีก็เลยบอกว่ายังไม่ได้บอกใครในครอบครัวยังไม่ได้บอกลาอะไรใครเลย คนที่ควบคุมก็บอกว่า โอเค ตีห้าถึงหกโมงมันยังมีเวลาอยู่ เธอจะต้องผ่านตรงนี้ตอนตีห้าถึงหกโมง จะกลับก็ได้แต่ต้องกลับมาอีกนะ กลับไปบอกลาซะ ให้เวลากลับไปบอกลา แล้วก็ต้องกลับมาอีก เธอก็เลยเลือกที่จะกลับมาบอกลา แล้วเธอก็ตื่น จากนั้นเธอไม่กล้าหลับอีกเลย เพราะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าหลับแล้วเธอจะ จะ จะตายไปจริงๆตามความฝันนะนะคะ เออ ในตอนแรกคนฝันแบบนี้มีหลายคนบอกว่าเป็นการต่ออายุต่ออะไรแล้วแต่จะปลอบประโลมกันไป ตัวดิฉันเองเคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแต่ไม่ใช่เป็นความฝันนะคะ เป็น เป็นในสมาธิเป็นอะไรที่เห็นเข้าใจและรู้สึกได้ แต่เป็นการ เอ่อ ไปเพื่อที่จะไปแผ่บุญแผ่กุศล แล้วก็ได้ เอ่อ ดิฉันไม่ได้ข้ามพรมแดน แต่อยู่ตรงชายแดนที่เราเห็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่มันแรงแล้วก็มี มี มี มีวิญญาณ มีอะไรอย่างนี้มากมาย เจ้าหน้าที่ที่พาไปก็บอกว่าให้ลงนั่งสมาธิแล้วก็ส่งส่วนกุศลแผ่ไปให้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ให้กลับไปได้ยังไม่ถึงเวลาของเรา ฉันก็แผ่ส่วนกุศลแล้วก็คือ เอ่อ ตอนออกไปมันเหมือนกับมีดวงอะไรสักอย่างมันออกไปจริงๆอะนะ อ่า แล้วก็กลับเข้ามาอยู่ใน อยู่ในร่างที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ ก็ อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ ใครเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้ในส่วนของเถิกเนี่ย เอ่อ ในฝันของเขา มันอาจจะเป็นฝันบอกเหตุ ตอนแรกดิฉันไม่ไม่คิดอะไรก็คิดว่าถึกเนี่ยเป็นคนที่ลูกอีช่างฝันเขาจะเล่าเรื่องฝันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่พอเมื่อวานนี้เขาเล่าเรื่องฝันวันเนี้ย มันมีข่าวของ คดีหลัก ที่จะต้องไปฟังคำพิพากษาอุทธรณ์กันวันที่ สิบสาม สิงหา ดังนั้นดิฉันเลยย้อนกลับมานั่งดูความฝัน ความฝันนี้มันบอกอะไร ตอนแรกมีคนถามดิฉันดิฉันบอกว่า ดิฉันยังไม่ได้ฟังความฝันเขาละเอียด ดิฉันบอกว่า ถ้าเขาได้รอดกลับมามันก็เหมือนกับว่า เอ่อมีความเป็นไปได้สูงที่ในคดี อุทธรณ์คดีหลักที่จะอุทธรณ์เนี่ยเขาน่าจะรอดอีกครั้งหนึ่งคือเขาได้กลับบ้านเขาต้องไปในฐานะจำเลย เขาจะต้องไปในฐานะจำเลยแม้ว่าเขาจะถูกได้รับการยกฟ้องมาแล้วแต่ตอนอุทธรณ์ก็โดนอุทธรณ์จับเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเขาต้องไปฟังคำพิพากษาในฐานะจำเลย แล้วได้อนุญาตให้กลับมาบ้านแต่พอฟังอันนี้การอนุญาตให้กลับมาคืออนุญาตให้กลับมาชั่วคราวดิฉันมองอย่างนี้นะคะ ถ้าถามดิฉันว่ามันแปลว่าอะไร การอุทธรณ์ครั้งนี้ถึกสีน่าจะโดนไปด้วย น่าจะไม่ผ่านน่าจะไม่ได้รับการยกฟ้องน่าจะโดนไปด้วยและถ้าถึกสีโดนโอกาสที่พวยจะเจอสองแปดแปดจะเยอะมากอย่างที่ดิฉันบอกถ้าถึกสีโดนในการไปร่วมกระทำต่อศพด้วยเนี่ยนะคะไอ้พวยก็เจอกระทำต่อศพอีกอันนึงแล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าไปอย่างนั้นมันไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุมันน่าจะมีการเจตนาแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาอีถึกเข้าไปได้เจตนาเล็งเห็นผลก็จะได้ง่ายขึ้น ถ้าฟังจากความฝันแล้วมาตีความคือ รอบนี้อีถึกไม่รอด แต่ที่เจ้าหน้าที่บอกให้กลับมาลาคืออะไรรู้ไหมคะได้รับการประกันตัวค่ะ ข้อหาของถึกค่อนข้างจะเอ่อไม่ร้ายแรงนะคะ เพราะฉะนั้นในชั้นอุทธรณ์ถ้าโดน ก็น่าจะได้รับการประกันตัวเพื่อที่จะสู้ในชั้นฎีกา นั่นก็คือการให้กลับมาบอกให้กลับมาเตรียมตัว ว่าจะต้องสู้ต่อ ดิฉันมองอย่างนี้นะคะคนอื่นอาจจะมองอย่างอื่นแต่ดิฉันมองว่า ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยความฝันจะทำนายได้แบบนี้ว่า อีถึกเนี่ยหมดเวลาแล้วล่ะต้องไปข้างหน้าแต่ยังเหลือเวลาอีกนิดนึงให้กลับมาบอกลาได้นั่นคือไอ้เวลานิดนึงนั่นคือคือการประกันตัวเพื่อสู้ฎีกาและพอถึงฎีกาก็จะ โดนลงโทษจริงๆ ความตาย ใน ความหมายแบบรูปธรรมมีหลายอย่างบางคนตายไปโดยไม่ถูกนึกถึง เราสามารถฆ่าคนให้ตายได้โดยการไม่นึกถึงเขาเขาตายไปจากความคิดเรา ความตายในสังคมก็จะมีหลายอย่าง ความเสียชื่อเสียงความเสียความน่าเชื่อถือนั่นก็คือเป็นความตายแบบหนึ่ง ถ้าแพ้คดีนี้แล้วก็ต้องได้รับโทษใน ฐานะที่ร่วมกันกระทำต่อศพก็ถือว่าเป็นความตายรูปแบบหนึ่ง เป็นความตายที่เกิดขึ้นเพราะว่าความบริสุทธิ์ความชอบธรรมในตัวเองไม่เหลือแล้ว อันนี้อาจจะเป็นลักษณะของความตายได้อีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นดิฉันไม่สามารถจะฟันธงได้เพราะมันเป็นการทายทำนายความฝันจากเหตุการณ์รอบข้างที่เกิดจริง ดิฉันคิดว่าอุทธรณ์ครั้งนี้เถิกศรีน่าจะต้องโดนแต่ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีในชั้นฎีกาค่ะ ส่วนไอ้พวยถ้าอีเถิกโดนชั้นนี้ไอ้พวยน่าจะเจอสองแปดแปด โอกาสมันที่จะมองว่าถ้าคุณไม่ได้เจตนาแล้วคือคือคือคุณไม่คิด คุณคิดว่าเขาตาย คุณเลยเอาเขาไปทิ้งเอาไว้ แล้วคุณกลับขึ้นไป เอ่อ ไปกระทำต่อศพทำไม อะไรแบบนี้ค่ะ ดิฉันเลยเห็นว่ามันมี มันมีลักษณะเจตนาขึ้นมา โอกาสที่ไอ้พวยจะรอด ถ้าอีเถิกโดน ไอ้โอกาสที่ไอ้พวยจะรอดเหลือน้อยเต็มทีอีเถิกรอด ไอ้พวยก็ไม่ค่อยมีโอกาสจะรอดเท่าไหร่อยู่แล้ว แต่ถ้าอีเถิกโดนด้วยเนี่ย มันจะพากันไปทั้งคู่สมเป็นเนื้อคู่ตุนางัน เนื้อคู่หนังคู่กระดูกคู่ไปด้วยกันมาด้วยกันนั่นแหละค่ะ แต่อีเถิกน่าจะได้รับการประกันตัวนั่นคือได้รับการปล่อยให้กลับมาบอกกล่าวบอกลากับคนรอบข้างกับลูกๆกับครอบครัวได้อีกครั้ง ก่อนที่จะไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ ขอให้ไปดีมาดีด้วยกันทั้งคู่ค่ะ